สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ สิไปอัน งานอันว่าวกัปตันพี่น้องเอ้ยเป็นงานหมั้นนะพี่น้องครับฝั่งไทยเขาจะเอิ้น แต่บ้านเฮาเนี่ยเอิ้นงานแบบสู่ขอพี่น้องเนาะ
ขอส่งบ่
ขอส่ง สวยนะพี่น้องเอ้ยจักจิ ทันหรือบ่นี่
หาก็ว่าแล้วใช่
เก้าโมงครึ่งเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีเลย
เนี่ยพี่นางบ่ได้ไปบ่พี่นาง พี่บอยบ่ได้ไป
อืม ซอยน้ำลังเอาคำบ่ทันกัน
การละ
กัปตันเนี่ยที่ นะพี่น้องไอ้บัดนี้ มีครอบครัวเป็นรักเป็นแหล่งแล้วบัดนี้ บ่โสดแล้วบัดนี้ เฮ็ดพี่น้องบัดนี้ ไปไหนน้อเฮือนมันแบบกลับ
หกหกแต่บ้านบ้านใหญ่บ้านใหญ่
อาที่ไปทางนี้แล้ววะ หาฟังเสียงเพลงเสียงตู้มันสิมีอยู่แล้ว อันนี้วัดพี่น้องวัดบรรทัดปังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวอันนี้เอาเห็นดอก มากับน้องชาย
สบายดีว่าไงพี่น้อง บ่เคยมาชวนมาตอนนั้นเฮาก็บ่ได้มาแต่มาปกติ
ไหนวะ เอาไปเรื่อยเลย เลาะหอบบ้านเหรอคันบ่มีไง คนกับบ่มีมาแถวนี้ เจ้าไปหน้าเบิดบ่
ที่เขาเอามา
ถามเจ้าดูเปิดกระจกดู เฮ้ย เงินดองไหนเงินแม่น้องลิงน่ะ
เฮ้ยแม่น้องลิง
เงินดอง โลย
น้องลิง
พระเจ้าขอกันมั้เนี่ย
เงินดองพระเจ้าน่ะ
โดย
โดย เชิงวัดโดยโดย
อ๋อโดยโดย โอ้
โอ้โดยโดย
ถอยถอยหลังกันบ่นี่ โอ้โดยโดยโดยขอบใจ
โดยโดยขอบใจหลายเลย
<laughs> บ่เคยมาพี่น้องเอ้ย
เลยมาเลยมาไกลเติบ โอ้เลยวัด
เออเห็นแล้วเห็นรถลายแล้วพี่น้อง ข้างหน้านะ
อาชีแม่นบ่ เลยวัด
นี่อยู่เทิงวัดเนาะ
<laughs> ก็ถึงวัดแล้วแหละเนาะ กำแพงวัดอ้อมอยู่ วนเกือบอ้อมบ้าน จึงพอเฮือนลาวนี่อยู่ซอกหลีกเลย
มาฮอดแล้วพี่น้อง
เอาสั่นคือว่าเนาะบทบันทึกอ่าไปสู่ขอนี่ถูกต้องบ่ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายบ่ เนาะ เห็นดีตาม บทบันทึกเนาะ คันว่าคันว่าเห็นดีตามบทบันทึก เจ้า
มาทันผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิมาบ่ทันมาทันผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาสั่นคือว่าเนาะบทบันทึกอ่าไปสู่ขอนี่ถูกต้องบ่ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายบ่ เนาะ เห็นดีตาม บทบันทึกเนาะ คันว่าคันว่าเห็นดีตามบทบันทึก เจ้า
คิดว่าสิมาบ่ทัน เอาคุณแพนให้ร้านหน่อยเด้อ มันได้เมียนะเอาคุณแพนให้ร้านเนี่ยมันเป็นครอบครัว <laughs>
ไปไปไปเอา ไปไปเอาแม่ดีนี่มา
เอายัง
หืม
เอายัง
ใครก็
กำลังผูกแขนพี่น้อง ค่าดองเท่าใดเอ่ย ค่าดองเท่าใด
สบายดีพี่น้อง ค่าดองหาหมื่นคำบาทหนึ่ง
อืม
และมื้อนี้มาขอเนี่ยเขาให้ขึ้นคำบาทหนึ่งกับเงินหมื่นหนึ่งยังค้างไว้อยู่สี่หมื่น
อ๋อ เออ ตัดมือแต่งพี่น้องมือแต่งว่างอีกสี่หมื่นด้วยอ๋อ เขามาออกงานเป็นพิเศษมันนี่ ติดตามหลังงานร้านไปทำน้ำลังบ่
มีคนมาให้ตามอยู่
<laughs> อ่าคนไทยก็สิเป็นแบบวิธีแบบหมั้นเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อหมั้น อ่าเว้า ว่าง่ายๆคือค่าดองเขาผ่อนได้เนาะ <laughs> อยู่ลาวเรานี่ อยู่ไทยคือสิแบบบ่มีผ่อนเนาะพี่น้องเนาะค่าดองค่าสินสอดนี่
เห็นจักเทื่อเด้เนาะ
หากเอาออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เอาแล้วบ่ อยู่ในเฮือน
เออยิกเมื่อแก้ว
นี่ไหน
เออมาภูเขาเราหูคน
หมอลำเด้
หัวชีไข่ออกดอกใครสิเคยเห็น
มาเขาหัวสิไข่เขาเนาะหมอลำเด้
ยังบ่คักแต่หัวมัน
หัวทางนั้น
หัวทั้งปี
หัวทางพี่เขาเห็น
บ่แล้วเข้าไป มันบ่ละเอียดนะหั่น เออบ่กลัว
เอาเบิด เอาเบิดเจ็ดหมื่น
บ่เอาเอาขี้ดินมา ชมแหน่นะหมด หัว หินนำเนาะ หินหล่น เพราะมันจะโตนแห้ง
หินบ่ได้นะ
เพราะว่ามัน
หินมันออก
มันคุ้มซ่อนมันคุ้มนี่คุ้มนี่คุ้มนี่ เวลารถเข้าไปมัน
ได้อยู่เรื่องเสียงอ่ะ
ฮะ
ได้อยู่
บ่ได้เอ้ย อ่ะ อ่ะครับคันใดคุณแพ้แล้วแบ่งกันเด้อ คันใดคุณแพ้แล้วแบ่งกันเด้อวะ
แล้วก็
วะคันใดคุณแพ้แล้วแบ่งกันแน่วะ เลยมีครอบครัวดิต้องมีคุณแพ้นำด้วย
มึงเองคุณแผนก่อนกู
<laughs>
เวเวลาแกะลึกๆไปด้วย เยอะ ลึกๆไปด้วยเวลาแกะ รับแจ้งมีผู้แห่ลาย ขอดาวยังแค่หาสิบก็
งานแต่งนะผูกผูกร้ายจะไผ่บ่
สำนี่ก็ภูมิใจแล้วหมู่มา
มาได้แล้วบ่โอ้
วันนี้ก็ดีใจแล้วหมู่เสียสละมาเนาะ
อ่า อบอุ่นดีเนาะเสี่ยวเนาะ เป็นงานที่อบอุ่นที่สุดแล้ววะซ้ำนี่ก็ได้ เป็นงานหมั้นพี่น้องเอ้ยขาทำไทยเนาะ แม่นบ่มีไอ้เขียว
แม่นแม่น
เออ
คือเก่าเลย
ที่
เอ้ยอันนี้น้ำจิ้มเลยเลยเลย
น้ำจิ้มวะนะ
น้ำจิ้มจะซื้อได้นี่นะ
เออ ขั้นตอนนี่ค่ะตอนจะใช้ตอน เออ รู้จักเงินจักซ่านได้บ่ เออเออ
จะนั่นเนี่ยจะนั่นจะนั่นเนี่ยผมน้ำเบาก็เลยกัน
เออ ก็ดีตัวแนวระเบา หาเงินเนาะหาเงินเก่งขึ้นระเบา
เออให้อีแม่ไว้ ให้ละสาวไว้
แบ่งครึ่ง เสร็จพิธีเรียบร้อยพี่น้อง มาเสื้อขาวมาทางไหนวะคือใส่สอนหมวกวะ <laughs> ลายเต็มแขนเลยพี่น้องหมู่พี่น้องเสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวไว้เอง